เวลาซอยผมให้รีดหลายๆรอบเพื่อความแม่นยำของช่อผม แล้วดึงให้ตึง หวีคีบหนีบดึงตึงตัดนะครับผม เห็นไหมครับ เราได้ guideline แล้ว พอเราได้ guideline เสร็จปั๊บ เราตักผ่านมาเลยจากหน้ามาหลัง เลื่อนมานิดเดียวพอไม่ต้องเอาช่อหนาเพื่อความแม่นยำ ดึงให้ตึง แล้วดึงให้ guideline ชิดหลังมือเลย เพื่อความแม่นยำในการซอยผม แล้วก็ซอยแบบนี้เลยครับ สำคัญที่สุดคือด้านล่างต้องตึงนะ เห็นไหมครับ ดึงให้ตึงตรง 90 องศาไม่โน้มไปด้านหน้าไม่โน้มไปด้านหลัง ดูเห็นไหมครับ แม่นยำเห็นไหมละเอียดเลยไหมอ่ะดูอีกรอบนึงนะ ตักผ่านมารีดขึ้นมาหวีคีบหนีบดึงตึงตัด guideline สุดหลังนิ้ว ซอย ด้านล่างตึงเห็นไหมครับ ไม่โน้มไปด้านหน้าไม่โน้มมาด้านหลัง ไม่เอานิ้วก้อยตั้งนะครับ มันอาจจะทำให้ช่อผมเพี้ยนได้นะครับผมอ่ะดูอีกรอบหนึ่งนะ เห็นไหมครับ เหมือนเดิมเลยรีดให้สุด เทคนิคนี้ใครชอบก็นำไปใช้ได้นะครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ บางทีมันอาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวของช่างแต่ละคนนะครับ ลองไปปรับใช้ดูนะ